ซ้อมเพลงดีกว่า นั่งเฮ็ดหน้าซื่อๆน้องบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้อ้ายไปมีคนใหม่ จั่งแม่นหลายใจอีหลีน้ออ้าย จั่งแม่นหลายใจอีหลีน้ออ้าย อู้หิวข้าวว่ะ ไอ้ต้นไปไสวะ คือบ่มาเฮ็ดกับข้าวหิวเด้ ไอ้ต้นเจ้าเฮ็ดหยัง
เกลือไก่
เอาคือบ่มาเฮ็ดกับข้าว
เออบ่เฮ็ดล่ะ
ข้อยซ้อมเพลงอยู่แหม
<laughs> จังแม่นชาติว่าอั่นเวียกใหญ่เนาะเฮ็ดอิหยังกิน
เฮ็ดหยังก็ได้ให้มันไวทันใจ ข้อยหิวข้าวบ่มีสมาธิร้องเพลงเลย เอาไวๆเด้อ
เรียบร้อย อาหารไวมักแบบไวๆแม่นบ่จัดให้
โอ้จังแม่นไวใส่ผัวเฮ็ดกับข้าว มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ โอ้ยจังแม่นสาดอาหารไว <laughs>